One, two, three, come on!
Mr. อนันต์ Channal ภูมิใจเสนอ
สวัสดีครับผมยินดีต้อนรับเข้าสู่ Mr. อนันต์ Channel ครับผมสวัสดีครับผม วันนี้มิสเตอร์นั่นก็ พามาเบิ่งบรรยากาศยามเย็นนะครับผม ที่ ทุ่งนาครับผมรีสอร์ทมิสเตอร์นั่นครับผม บรรยากาศนะครับผม แหล่งควายตอนเย็นครับผม ควายเขาคอกครับผม เดี๋ยวไปเบิ่งบรรยากาศข้างๆครับผม บรรยากาศสวนยางยามเย็นครับผมประมาณ6 โมงเย็นครับผม เด็กๆก็ ฮ้องกันสนั่นพันพื้นครับทักทายกันอยู่น้ำกันครับ น้องหมากับน้องควายก็ได้ครับอยู่น้ำกันก็เฮ้ากันครับผม สวัสดีค่ะ เห็นไหมครับ บรรยากาศแหล่งควายตอนนี้เย็นครับผม โอ้ยเบิ่งเอา ไอ้ พิกัดรัตนวาปีจังหวัดหนองคายครับผมฟังผลก็จะเป็นเต่าทานนะครับผม เต่าทานมาท่านเอาออกครับผมเย็นแล้วเต่าทานเย็นแล้ว ฝนตกแต่วันที่18ฮอดวันที่20ครับผม3 วันเต็มๆนะครับ2 วันเต็มๆ3 วันเต็มๆครับหนาวครับวันนี้อุณหภูมิลดเหลืออยู่13-14 องศาครับผม วันนี้พึ่งมาห่อนครับผม พึ่งมาห่อน ชมบรรยากาศไอ้ น้องควายตอนเย็นๆครับผมกับเสียงไอ้นั่นนะอยู่กลางป่าครับผม ตามธรรมชาตินะครับผม สิ่งที่ เป็นความสุขเล็กๆน้อยๆนะครับผมสำหรับ คนเลี้ยงควายหรือว่าคนกรีดยางครับชาวสวนครับผมชาวสวน นี่คือบรรยากาศตอนเย็นๆครับผมเดี๋ยวมีเตอนั่นสิมาให้เบิ่งไอ้ อู้ถอยสโลปถอยมา ช้าๆนะครับผม เดี๋ยว อันนี้ต้นมะม่วงกระสอนะครับผมมะม่วงน้อยครับอีสานบ้านเฮาครับผม มาเบิ่งมันสิดกวะมันบ่ดกมันได้ดอกครับปีนี้แต่ว่าฝนก็ดีแต่หัวปีครับผม ถ่ายเบิ่ง ถ่ายเบิ่งตอนนี้มาเบิ่ง เดี๋ยวซูมเบิ่งมันสิได้ส่ำใดกล้องนี่ โอ้ก็บ่ดกปานใดครับผมมี เห็นบ่ มีไข่มดแดงนำเด้อสิบอกให้พี่น้องเอ้ย ทั้งหมดกับบักขามสุกครับผม โอ้เสียดายหลายครับผมพายุมาโลนกองกันอ้วกยวกเลยเสียดายมากๆเสียดายมากๆไม่ได้ขึ้น เก็บนะครับคือว่าเก็บแต่ลมบ่แห้งก็บ่หล่นครับผมแต่ว่ายังดกอยู่เขาต้องขึ้นแล้วก็ ใส่ไม้ไปตีตีครับให้มันร่วงแล้วก็มา ทำเป็นมะขามเปียกนะครับผม ขามเปียก ชมบรรยากาศน้องควายตอนเย็นกับมิสเตอร์นั่นครับผม เดี๋ยวมิสเตอร์นั่นพาไปชมบรรยากาศตอนเย็นๆพระอาทิตย์มันก็สิลงทางพี่ครับผมแต่มันกำลังสิตกอยู่6 โมงแลง ซูมเข้าไปมันก็เมื่อเห็นแล้วมันตกแล้วครับผม ภาพมันสวนยางไหลครับผม เดินไปภาพมันก็สิสั้นๆ เดี๋ยวมิสเตอร์นั่นสิพามาเบิ่งโอ้เสียดายหลายครับผม มาเบิ่งฝั่งทั้งพี่ เดินเร็วก็บ่ได้กล้องสั่น ผมมีเงินซื้อโทรศัพท์ใหม่ครับผม <laughs> เฮ้ยหาไป เอาจังซี่ละอู้ยมาเบิ่งครับผมนี่สู้เบิ่งไกลๆโอ้ยแต่เสียดายหลายครับผมนี่มาเบิ่งเอาพี่น้องเอ้ยมิสเตอร์นั่นเสียดายครับมึงเนี่ย มิสเตอร์นั่นก็คือวานสิบ่มี ไอ้พายุหรือว่าไอ้นั่นนะเฮ้ยว่าจะให้มันโลนเองยังสิมาเก็บนะครับทำบะขามเปียกครับโลนึงก็แพงเติบครับผมมึงเนี่ยกองกันอ้วกยวกครับผม เออน่าเสียดายมากๆครับผม ว่างไดเออไปใส่เลยนี่ องครักษ์ครับผมนี่สู้โชคกับไป เจ้าหลงครับผมนี่ไปละ โอ้ยมันเนี่ยแต่เสียดายมากครับผม น่าเสียดายมากๆเลยมีเตอร์นั่นก็พามาชมบรรยากาศที่ซื้อดอก บริหาอยู่หายาครับช่วงนี้ ฝนตกโอ้ยฟังนี่มึงเนี่ยครับ เสียดายครับบักขามสี่ต้นเดี๋ยวมาเบิ่งต้นบักขามครับ ต้นบักขามสี่ต้นครับผมต้นนั่นก็ต้นกระบกครับผม โอ้ยสิพูดถึงต้นกระบกเนาะเดี๋ยวมีเตอร์นั่นสิพาเบิ่งต้นกระบก ต้นกระบกใหญ่ นี่ครับผมต้นกระบกใหญ่นี่เออดิ อายุก็คือสิเป็นร้อยๆปีแล้วครับผมแต่ปูทวดย่าทวดหมดแล้วครับผมนี่ เนี่ย ต้นใหญ่ครับผมแต่ว่าต้นมะขามนี่สี่ต้น เนี่ย สองต้น สามต้นนะครับผมเนี่ยต้นที่สี่โอ้ลายตาครับโอ้นี่ต้นที่สี่ผูกเปนอนครับ นี่ ให้ไรของเขากันนี่เลย กระบกครับผมนี่นี่กระบกเยอะแยะเลยมีเตือนนะขั้นปอกนะนี่นี่ อันนี้มันก็ปอกได้เบิดแล้วครับนี่นี่เบิ่งเอา ใต้ต้นเนี่ยโอ้กระบกเยอะแยะครับผมกระบก หมากบกอีสานบ้านเฮาแหละครับผม ไปพาไปเบิ่งในทุ่งนาหลังฝนตก กินเฟื่องเก่ง น้องคำแก้วเนี่ย บรรยากาศ เบิ่ง รีสอร์ทมิเตอร์นั้นอยู่แบบ ธรรมชาติครับผม เขามีเตาถ่านครับผมนี่ เตาถ่าน เตาถ่าน ข้างหน้าก็จะเป็นห้วยหนองคลองบุงนะครับคลองบุงโอ้ยเว้าเร็วครับ คลองบึงครับผม โอ้คลิปนี้ยาวเลยบ่เนี่ย โอ้ไผมักขี้เหล็กครับผมเนี่ยต้นขี้เหล็กครับผมเนี่ย เดี๋ยวนั้นภาพมาเบิ่งบรรยากาศ โอ้ เบิ่งเอาครับผม เนี่ย ยามเย็น เดี๋ยว Mr. นั่นที่พาไปแห่อาหารปลาครับมีล่ำครับผม เนี่ยบรรยากาศเบิ่งรีสอร์ท Mr. นั่นครับผม เนี่ยซ้ำนี่แหละอยู่แบบนี้แหละครับผม อยู่แบบสมถะมีความสุขครับผมนี่ก็ม่วงมีหลายพันเด้นี่ เนี่ยต้นนี้พวกม่วงกระสอนี่ก็บักม่วงอิหยังวะนี่ เนี่ย รีวิว อันนี้ฟ้าลั่นเบิ่งฟ้าลั่นครับผมมันจะหกๆนะธรรมชาติเฮาบ่ได้ไปสนใจ ฟังฝนซุ่มของเบิ่งไกลมันเป็นตะกร้าแล้วก็ว่าผมฝนตก นั่นเขียวๆนี่ ปลูกหญ้าให้น้องควายครับผม ยังบ่ทันถึงฤดู ทำนาครับผม เดี๋ยว Mr. นั่นสิพาไป ให้อาหารป่าครับผมอันนี้ฟ้าลั่นครับผมนี่ มาเบิ่งมันบ่ดกปานใดดอกนี่ฟ้าลั่นครับผมนี่ม่วงเนี่ยโอ้บืดแนวกินครับผมเดี๋ยวผมไปให้อาหารป่าครับผม เขาจะไปให้อาหารปลาครับผมนี่ล่ำครับผมล่ำไปครับไปข้างหน้าพุ่นน่ะไปข้างหน้า ภาพมันก็สิ สะบัดช่อหน่อยนึงครับโอ้มันบ่กันสั่นครับผมมันไม่กันสั่นดอกโทรศัพท์ก็ เครื่องละ 2,000 3,000 นี่ล่ะ หวายครับผมนี่ผู้ใดมักหวายนี่ มีเบิดทุกอย่างครับผมเนี่ยมะม่วง อันนี้ก็ต่อน้ำมาจากโซลาร์เซลล์นะครับผมมีพริกมีมะเขือครับผมมีพริกมีมะเขือ ดูปีกล้วยครับปีกล้วยชมบรรยากาศครับ บรรยากาศสระนะครับผมนี่ เศรษฐกิจพอเพียงตามรอยพ่อนะครับผม นี่ เบิ่งครับเบิ่งเดี๋ยว Mr. ฮันจะไปให้อาหารปลาไปให้ปลากัน ไปครับ ลงไปเลยครับผมนี่ให้ห้ำลงไปเลยนี่ เดี๋ยวเขาสิมาเบิ่งป่ามันจะมีป่าบ่นี่ ลงไป เดี๋ยวมากินครับน้ำขึ้นหลาย ขึ้นหลายเลย เดี๋ยวรอแป๊บนึงครับให้มันมากินเดี๋ยว Mr. นั่นสิภาพเบิ่งภาพป่ากินอาหารครับผม ชมครับ ข้างสระ สวนยางครับผมนี่แหละ แต่นั่นก็มากรีดยางครับผม ลาออกจากงานประจำมากรีดยาง ข้างสาเขาก็มีต้นกล้วยนะครับผม แม่ยายครับ แม่ยายก็ปลูกไว้นะครับผมกล้วยครับกล้วยน้ำว้าครับผมเนี่ย พามาชมบรรยากาศ อันนี้ก็สิเป็นพวกน้ำเต้าครับพวก อายุได้หลายเลยจังหน่อยน้ำเต้ามีเบอร์แล้วครับวันนี้ ตะไคร้ มีเตอนั้นมาขุดหลุม ปลูกแตงกวาครับผมนี่ต้องมีเตอนั่นนี่ ปลูกแตงกวาไว้ ปลูกละลาเลย มีเตอนั่นว่ามันก็สิบ่รอดดอกฉีดยาให้แล้ว ปลอดสารพิษครับผมนี่มีแต่น้ำส้มควันไม้ครับ สีน้ำส้มควันไม้ให้ครับผมเนี่ย ฝนใน 2-3 วันไปเมื่อกี้นี่ไม่รอดหน้ารอดครับผมเหลือแต่ส่งนี่ละเนี่ย บ่ดูว่าสิรอดบ่รอด แตงกวาครับผมนี่ แตงขี้ไก่บ้านเฮานี่ครับผม บ่ฮู้ว่าสิรอดบ่รอด ขนาดปลูกตั้งคู่สะ ปลูกตั้งคู่สะเออนี่เจ้าหลงเอ้ยไปกัดเลยเนี่ย เนี่ยนะไม่กัดไม่กัด เนี่ย สู้สก เดี๋ยวไปเบิ่งปลาครับเดี๋ยวไปเบิ่งปลาครับ อยู่ในสานี่เขาก็สิเลี้ยงปลานิ่นปลาตะเพียนครับผม มีปลาหมอซีพี่แน่ครับผมแต่ว่าเน้นๆจะมีปลา ตะเพียนครับผม ปลากินพืชครับปลาตะเพียนกับปลานิ่นนี่จะหลายครับผม เนี่ยบรรยากาศตอนเย็นๆครับผมนี่กับมีเตอร์นั้นประมาณ 6:05 10 นาทีครับผม ต้องกลัวครับเรามีแผงโซลาร์เซลล์ครับผม ปั๊มน้ำอยู่ทั้ง สวนไต่ครับผม เราอยู่ได้มีห้องน้ำมีน้ำเราอยู่ได้ครับผม ช่วงเศรษฐกิจแบบนี้ครับผม เห็นบ่ครับพี่น้องครับ เนี่ยบรรยากาศ เอาบรรยากาศดีๆมาให้พี่น้องเบิ่งเนี่ยโอ้มีเตอนั้นอยู่กลางธรรมชาติเลยนะ สุดๆเลยอ่ะ เบิ่งเอา รอบข้างนี่ป่ายางเลย แต่หน้าฝนนี่ต้องทำใจครับผมยุ่งหลาย เนี่ยมีเตอนั้นมาให้อาหารปลาแล้วแขกไปไทยมากก็ หาอยู่ในสระเฮานี่แหละครับผมนี่ให้พี่น้องเขากินครับผม เศรษฐกิจพอเพียงครับผม ถ้าผู้ใด มักคลิปนี้ครับฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe เป็นกำลังใจมิสเตอร์นั่นครับผม วันนี้มิสเตอร์นั่นกับพามาชมบรรยากาศตอนเย็นๆครับผมฝนออกไปแล้วครับผม ฝนมาตั้งแต่วันที่18โอ้19 20 21นะครับผม3วันครับผมวันนี้22ครับผมอุณหภูมิเริ่มเพิ่มขึ้นแล้ว พยากรณ์อากาศจาก Mr. อนันต์ Channal เจอกันคลิปหน้าครับผมสวัสดีครับ